ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐยาทัชช่อม่วง ผู้ช่วยเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันนี้นะคะเราจะมาพบกับกิจกรรมดีๆ ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ให้การสนับสนุนนะคะ นั่นก็คือโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนระดับประถมศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนชาวไทย พม่า ลาว และกัมพูชานะคะ ได้สนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม เพื่อนำไปสู่สัมพันธภาพมิตรภาพอันยั่งยืนค่ะ เราไปพบกับพิธีเปิดภายในงานพร้อมกันค่ะ
ขอขอรับทราบนโยบายและแนวคิดในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนของอบจครับท่าน
ครับเเรื่องนี้เนี่ยถ้าแนวทางในเรื่องของการศึกษาเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยก็ถือว่ายุทธศาสตร์เรื่องการศึกษาเป็นเป็นเรื่องหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถที่จะทำได้ในกรอบหน้าหน้าที่ฉะนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกันระหว่าง สถานศึกษา โดยเฉพาะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยทุกๆเขตของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับผมก็ในฐานะที่เป็นท้องถิ่นขนาดใหญ่ของจังหวัดเพชรบูรณ์มีส่วนเกี่ยวข้องในการศึกษา มากพอสมควรเนี่ยก็ได้รับ นำเสนอโครงการนี้ซึ่งซึ่งการทำเรื่องของ เอ อี ซี เนี่ยก็คือการเชื่อมโยงนะครับหลายๆประเทศในภาคพื้นอาเซียนของเราเนี่ยนะครับหลายประเทศด้วยกัน แต่ทุกอย่างที่ดำเนินการมาเนี่ยผมว่ามันยังเป็นโครงการที่ เป็นแต่ภาพยังไม่ได้เป็นเนื้อหาอะไรฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้นำเสนอโดยเขตพื้นที่การศึกษาเขตที่สามของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ ผมก็ได้ดูในรายละเอียดแล้วผมถือว่าเป็นโครงการเชิงรุกซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะคิดเรื่องพวกนี้โดยลำพังได้นะครับแล้วก็ในรายละเอียดของการประสานงานต่างๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อทางเขตพื้นที่การศึกษาเขตที่สามเนี่ยได้นำเสนอโครงการและแนวทางวัตถุประสงค์ต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ได้เล็งผลเลิศว่าผลที่เราจะได้รับต่อประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยซึ่งจะมีประโยชน์กับนักเรียนของเราเองเนี่ยผมถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับกับการที่จะใช้งบประมาณในครั้งนี้เนี่ย สี่แสนบาทนะครับเราสามารถที่จะจัดนักเรียนของเราในระดับประถมศึกษาเนี่ย สองร้อยคนนะครับเข้าค่ายสองค่ายนะครับค่ายสองค่ายนี้ก็ที่ ศรีเทพหนึ่งค่ายแล้วก็ที่บึงสัมพันธ์หนึ่งค่ายนะครับแยกกันแล้วก็มีนักเรียน จากประเทศเพื่อนบ้านก็คือเขมรนะครับพม่าและลาวรวมของไทยก็เป็นสี่ประเทศนะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะได้รับ ตามโครงการนี้นะก็ผมคิดว่ามันจะได้สัมผัสจริงนะครับได้สัมผัสจริงนักเรียนได้สื่อสารได้อยู่ด้วยกันกินด้วยกันนอนด้วยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการพูดการจาการคุยตลอดจนเชื่อมโยงไปถึงอนาคตนะครับที่เขาจะติดต่อกันในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอีกเนี่ย ก็ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ ลูกหลานของเราในจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ เป็นโครงการนำร่องที่ทาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตที่สามได้เล็งเห็นถึงความสำคัญแต่อาจจะขาดงบประมาณในส่วนของกระทรวงนะครับก็ก็มาประสานกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีความยินดีแล้วก็คิดว่าอยู่ใน ในวอลุ่มที่ผมสามารถที่จะสนับสนุนเรื่องงบประมาณได้นะครับแล้วผมก็ยังคิดต่อไปว่าหลังจากนี้เนี่ยทาง เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยนะครับโดยท่านรอง วรการท่านรักษาการอยู่เนี่ยท่านก็ได้เรียนผมว่าจากจะทำ บรรยายสรุปให้เรียบร้อยแล้วก็นำเสนอต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดในการที่จะต่อยอดในโครงการต่อต่อไปนะครับซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเราประสบความสำเร็จในโครงการนำร่องนี้นะครับผมคิดว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ยินดีนะครับที่จะทำงานร่วมกับเขตพื้นที่การศึกษาทุกๆเขตในลักษณะเชิงรุกเช่นนี้นะครับครับ
ในในส่วนของภาคประชาชนครับในการที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ เอ อี ซี ทางอบจ.มีเป้าหมายยังไงบ้างครับ
คือคือเรื่องในภาคของประชาชนเนี่ยนะครับ ยุทธศาสตร์ของจังหวัดเนี่ยนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยก็จะจะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับจังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทั้งจังหวัดอยู่แล้วไม่ใช่จะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพียงเพียงสถานที่เดียวนะครับมันก็จะมีทั้งเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเราก็จะมามองถึงว่ายุทธศาสตร์จังหวัดจะขับเคลื่อนยังไงโดยต้องขับเคลื่อนโดยโดยจังหวัดนะเรื่องอย่างนี้นะขับเคลื่อนโดยจังหวัดและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับกับจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
ครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าคนเพชรบูรณ์พร้อมที่จะเป็นพลเมืองอาเซียนได้มากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
คือความพร้อมนะวันนี้เนี่ยผมว่าความพร้อมเราน้อยนะฮะความพร้อมเราน้อยซึ่งซึ่ง การพัฒนาเกี่ยวกับกับการที่จะเข้าสู่ เอ อี ซี เนี่ยวันนี้มันมันเป็นเพียงภาพของเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้คนในเพชรบูรณ์รู้การแต่งกาย นานาประเทศเป็นยังไงมีประเทศอะไรบ้างที่อยู่ในในใน เอ อี ซี ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็มีการ ปักธงมีการทำให้ให้รู้จักประเทศนั้นๆที่มาที่ไปของประเทศแต่การที่จะเข้าสู่ เอ อี ซี จริงๆซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับ ในในปีในปีห้าแปดเนี่ยนะครับก็ก็ มันจะเข้าแล้วเนี่ยฉะนั้นเนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์เราเนี่ย ต้องเร่งแล้วก็ ให้ความร่วมมือเกิดขึ้นสูงที่สุดเนื่องจาก จังหวัดเราเนี่ยวันนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าถนนสายหลัก นะครับจากพม่าเนี่ย ไปถึงอินโดจีนเนี่ย จะต้องตัดผ่านอำเภอเขาค้อแล้วก็อำเภอหล่มสักตลอดจนอำเภอน้ำหนาวของจังหวัดเพชรบูรณ์เรา
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็กำลังก่อสร้างถนนอยู่อาจจะอีกสามปีห้าปีเสร็จก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นหลัก ในการที่จะขนถ่ายสินค้านะครับจากท่าเรือน้ำลึกประเทศพม่านะครับแล้วก็ขนส่งผ่านทาง ขนส่งทางบกนะครับโดยใช้รถคอนเทนเนอร์นะครับเพื่อที่จะประหยัดเวลาจากการที่เรือจะอ้อมไปลงท่าเรือที่สิงคโปร์
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เราเนี่ย จะได้รับประโยชน์กับเรื่องนี้มากมายมหาศาลในทุกภาคส่วนตลอดจนถึงภาคเกษตรด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับแล้วก็ภาคขนส่งเนี่ยก็จะเจริญก้าวหน้ามากนะครับแล้วก็จากแยกหล่มสักของเราเนี่ยจะเข้ากรุงเทพเนี่ยก็ระยะทางประมาณสี่ร้อยโลถือว่าระยะของรถเนี่ยถือว่า โอเคมากนะครับ
อยากอยากให้ท่านได้แนะนำช่องทางในภาคของประชาชนที่จะได้รับการสนับสนุนจากทางอบจในการขับเคลื่อนตรงนี้
คือคือวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็อย่างหนึ่งส่วนภาคประชาชนเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดยหอการค้าโดยสภาอุตสาหกรรมหรือก็ กลุ่มกลุ่มพ่อค้าต่างๆเนี่ยที่ที่ที่จะมองเห็นอนาคตในข้างหน้าเนี่ยต้องรวมตัวกันฮะแล้วก็ขับเคลื่อนโดยโดยโดยสมาคมของท่านเอง
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของท่านเองที่ที่ตั้งกันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นชมรมเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับต้องขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้พร้อมๆกับขอสนับสนุนจากส่วนกลางก็คือจากจังหวัด
ครับ
ในการที่จะจัด ขับเคลื่อน กระตุ้นให้มันเกิดความต่อเนื่องแล้วก็ให้มีประโยชน์ต่อประชาชนให้มากกว่านี้ในเชิงรุกครับ
ครับ ครับ
สอบถามท่านในเรื่องของเกี่ยวกับโครงการครับในเรื่องของ เอ อี ซี ที่ดำเนินการครับ
ครับผม สืบเนื่องมาจากนโยบายของรัฐบาลนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่จะ เตรียมประชากรประชาชนของเราโดยเฉพาะในส่วนของนักเรียนซึ่งเป็นความรับผิดชอบในของกระทรวงสาธารณสุขของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เราก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนาผู้เรียนให้ก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมีคุณภาพ ทางสำนักงานก็ได้วางโครงการเพื่อจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ให้เป็นเชิงรุกที่จะก้าวไปสู่การ เรียนรู้จากของจริงทางการศึกษาเราใช้คำว่าได้เผชิญสถานการณ์จริงโดยเฉพาะปัจจัยสำคัญก็คือต้องมีภาษาเพื่อการสื่อสารนะครับ ประเทศเราเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารมากแล้วก็ ความคาดหวังของสังคมคาดหวังไว้สูงว่าเด็กเราจะมีศักยภาพพอที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้เพื่อจะแก้ปัญหาสังคมไทยที่อ่อนด้อยอยู่เรื่องของการสื่อสาร นะครับเราก็เลยมีโครงการสร้างเครือข่ายกับโรงเรียน ในภูมิภาคอาเซียนโดยมีเป้าหมายว่าเพชรบูรณ์นี่อยู่ใจกลางของประเทศ ส่วนที่เราสัมพันธ์เห็นชัดที่สุดระยะทางที่จะติดต่อกันได้ง่ายก็มี พม่ามีลาวมีกัมพูชานะครับสามประเทศนี้ เราไปสร้างเครือข่ายระดับโรงเรียนโดยใช้ว่าเครือข่ายระดับท้องถิ่น หมายถึงว่าผู้ปฏิบัติในระดับท้องถิ่นนี้เป็นผู้ดำเนินการเองนะครับไปที่พม่าไปที่ลาวไปที่กัมพูชาแล้วก็เชิญชวนโรงเรียนเหล่านั้นไว้ว่า ถ้าหากว่าเราจะให้เด็กมาพบกันเพื่อได้เผชิญสถานการณ์ที่ผมได้กล่าวเรียนแล้วเนี่ย น่าจะเกิดประโยชน์โดยตรง ก็เลยประสานไปนะครับทีนี้เรื่องงบประมาณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ผมและคณะ ได้เสนอโครงการมาถือว่าเป็นโครงการที่ผมไม่ใช่คำว่า แม้ผู้ด้วยเป็นระดับระดับท้องถิ่นก็ตามแต่ว่างานที่เราทำมันเป็นระดับนานาชาตินะก็เป็นก้าวแรกของเราดำเนินการนะครับคราวนี้ได้มาทั้ง สามประเทศรวมกับเราเป็นประเทศที่สี่เป็นเป็นภาษาที่สี่เราใช้คำว่าสี่ภาษาอาเซียนเพื่อจะให้เด็กเหล่านั้นมาพบปะกันแล้วก็วางโครงการให้เขาเกิดสัมพันธภาพที่ดีแล้วก็วางความต่อเนื่องอยู่ที่ โดยหลักก็คือให้รู้จักกันในค่าย นะครับวันละอย่างน้อยสามคน รู้จักเด็กต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอย่างน้อยวันละสามคน นะครับต่อไปก็จะมีการเปิด ช่องทางในการสื่อสารผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ทางไกลต่างๆนะครับโดยจะใช้ Facebook โดยจะใช้ อีเมลก็แล้วแต่ ที่เราวางแบบวางแผนไว้ก็เกิดความต่อเนื่องเราคาดหวังว่าปลายทางของเรื่องนี้จะทำให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีและต่อเนื่องไปยังอนาคตเด็กพวกนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็คิดว่าเด็กเหล่านี้จะเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะได้ไปสู่การอาจจะผลักดันไปสู่การท่องเที่ยวระหว่างกันการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันแลกเปลี่ยนสัมพันธภาพที่ดีต่อกันครับนั่นคือคอนเซ็ปต์ของโครงการ
มีโอกาสที่จะต่อยอดเป็นสิบภาษาอาเซียนได้ไหม
เป็นไปได้ครับแต่ว่าขณะนี้เรามองที่ประเทศที่ใกล้เคียงก่อนแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ ประเทศอื่นแต่ว่าก้าวนี้ขอศึกษาในส่วนของสี่ภาษาสี่วัฒนธรรมที่อยู่ทางภาคเหนือด้วยกันนะครับอยู่ที่ภาคส่วนเหนือ
แล้วเมื่อเราเทียบเคียงกับสี่ประเทศเนี่ยนะครับในเรื่องของการศึกษาของของบ้านเรานั้นเป็นยังไงบ้างครับ
เฉพาะในกลุ่มที่มาเรียนรู้ด้วยกันบังเอิญเราคัดเลือกนักเรียนที่เป็นผู้แทนก็ธรรมชาติของการคัดเลือกก็จะเป็นนักเรียนเด่นในห้องเรียน เด่นในโรงเรียนเพราะสเปคของเราที่ที่คุยกันว่านักเรียนที่มา มามาร่วมค่ายกันเนี่ยนะครับจะต้องหนึ่งจะต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้โดยพอประมาณพอพอที่จะพูดคุยกันได้นะครับสองก็คือมีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสารเพราะเราต้องการให้เกิดการสื่อสารในอนาคตที่ต่อเนื่องจากเรื่องนี้นะครับสามก็คือมีทักษะสังคมดี แต่ว่าจะวัดได้หรือไม่ว่าเราอ่อนด้อยกว่าหรือเขาเด่นกว่าเรานั้นยังยังอาจจะยังสรุปในกลุ่มนี้ไม่ได้เพราะว่าเราคัดเลือกคนเก่งของ ของโรงเรียนของชุมชนของห้องเรียนมานะครับผม แต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าเด็กจะมาโดยพื้นฐานอย่างไรก็ตามเราคิดว่าเด็กเหล่านี้จะจะเป็นตัวแทนที่ดีของของทั้งสี่ภาษานี้นะครับสี่วัฒนธรรมนี้ที่จะนำไปสู่การขยายผลไปสู่อนาคตครับผม
ท่านครับงบประมาณที่อบจสนับสนุนไปเนี่ยเพียงพอหรือไม่อย่างไรครับ
คือต้องเรียนว่าเราก็เห็นใจอบจนะครับ ตอนแรกผมขอแค่สองแสนครับท่านครับ แต่ท่านผู้ประสานงานคือท่านสจเกรียงศักดิ์ท่านบอกว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นสองค่ายเลยนะครับ การมีส่วนร่วมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จัดตาม ตามศักยภาพของเรา คือประสานไปว่าเรามีกิจกรรมอย่างไรบ้างให้เกิดอย่างไรบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นงบ ค่าเฉลี่ยมันอาจจะไม่สูงมาก แต่ว่าก็เป็นความกรุณาของอบจแล้วครับที่ได้ให้กรุณาเรื่องนี้มา เพราะว่าเราโดยสำนักสำนักงานเขต งบทางการศึกษาของโรงเรียนของสำนักงานเขตก็คงไม่ไม่สามารถจะจัดได้นะครับ เพราะว่าเรารับผิดชอบตั้งแต่ขนนักเรียนมาย้ายนักเรียนมาจากทั้งสามประเทศนั้น ระยะทางไปกลับก็พันกว่ากิโลเมตรนะครับพันกว่ากิโลเมตร มีค่าใช้จ่ายมาอยู่ที่เราเราออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย ก็เป็นความกรุณาของอบจครับที่ที่ได้สนับสนุนเรื่องนี้ครับผม
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปัน
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ คณะผู้รับผิดชอบโครงการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียนระดับประถมศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายนักเรียน สี่ ภาษาอาเซียน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายในวันนี้ การจัดค่ายครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนไทย กัมพูชา ลาว และพม่า ได้สนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม สอง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถด้านการสื่อสารภาษาอาเซียน และภาษาอังกฤษตามศักยภาพ สาม เพื่อเตรียมบุคลากรเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ที่จะก่อให้เกิดสัมพันธภาพและมิตรภาพที่ยั่งยืนสืบไป การดำเนินการระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ กิจกรรมผูกแดนมิตรต่างแดน กิจกรรมชาวค่าย ชมแหล่งเรียนรู้ของอุทยานวิทยาศาสตร์หนองนารี ชมแหล่งเรียนรู้เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ พุทธอุทยานเพชรบุระ ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์ และศูนย์ราชการ ทั้งนี้ด้วยความมุ่งหวังเพื่อพัฒนาครูและนักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสี่ภาษา วัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ซึ่งย่อมส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ที่จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียน อันจะนำไปสู่สัมพันธภาพและมิตรภาพที่ยั่งยืน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนต่างๆ ภายในอำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสัมพันธ์ อำเภอวิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน และจากประเทศกัมพูชา ประเทศลาว และประเทศพม่า จำนวน หกสิบ คน รวม สองร้อย คน ดำเนินการจัดค่าย ค่ายที่หนึ่ง ที่โรงเรียนอนุบาลบึงสัมพันธ์ ค่ายที่สอง ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ค่ายละ หนึ่งร้อย คน ในการนี้ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่สนับสนุนงบประมาณเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่แสน บาท ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม สนับสนุนบุคลากรการจัดการ ประสานงานรับส่งนักเรียนต่างชาติ ขอขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนของกัมพูชา ลาว พม่า และไทย ที่ให้การสนับสนุนส่งครูและนักเรียนมาเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้ ขอขอบคุณเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ที่ให้การสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่สนับสนุนแหล่งเรียนรู้และบุคลากรในการจัดกิจกรรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิดกิจกรรม โครงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนระดับประถมศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ายนักเรียนสี่ภาษา อาเซียนขอกราบเรียนเชิญ
Chief Executive of Phetchabun Provincial Administra- Administrative Organization. I and my, I and my organization, the caretaker of the Students' Camp for Four ASEAN Languages, wish to say thank you very much for being the chairman of this program. At this moment, I would like to report on the following of the program. About the purpose. First, to encourage the students from the four countries, Laos, Cambodia, Myanmar, and Thailand, to exchange their cultures. Second, to encourage the use of ASEAN language and English language for communication.
ពាក្យใหญ่การรายงานกรมโรงเดิมพบโจลอาเซียนปฐมศึกษาเขตเพชรบูรณ์ឆ្នាំពីរពាន់ប្រាំរយហាសិបប្រាំមួយថ្ងៃដប់ប្រាំបួនខែវិច្ឆិកាពីរពាន់ប្រាំរយហាសិបប្រាំមួយក្នុងអង្គប្រជុំប្រឹក្សាអភិបាលខេ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ข้าพเจ้ากับคณะผู้รับผิดชอบโครงการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน ระดับประถมศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันสิบสาม พร้อมผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายนักเรียนสี่ภาษาอาเซียน ขอขอบใจท่านอย่างสูงที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายมื้อนี้ การจัดค่ายเทื่อนี้มีวัตถุประสงค์จังซี้
မင်္ဂလာပါအကြီးဆွဲကွာကျွန်တော်လုံးအလုံးလာပူပေါတဲ့အာဆီယံ phetchabunPAO နှစ်ထောင့်ငါးရာငါတက်ချောက်ခုနှစ်ကျောင်းသားမှာကျောင်းသားလဲမတာနာကျေစုတင်တယ်ဒီနေ့ကျကြီးခဲလာအသက်
พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ประเทศไทยนะครับยินดีต้อนรับ นะครับผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนจากประเทศ กัมพูชาประเทศลาว และประเทศพม่า ตลอดจนนักเรียนจากประเทศไทย ที่มุ่งมั่นในการพัฒนา ผู้เรียนให้เกิดการ แลกเปลี่ยนการเรียนรู้แบบสัมพันธภาพไร้พรมแดน ก็ผมหวังว่ากิจกรรมค่ายนักเรียนสี่ภาษาอาเซียนจะสร้างความประทับใจให้แก่ชาวค่ายทุกคน และเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ในการติดต่อสื่อสารที่ต่อเนื่องและการท่องเที่ยวระหว่างกันในอนาคต ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดโครงการนี้ขึ้น สิ่งใดที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์สามารถที่จะสนับสนุนหรือช่วยเหลือ ในการดำเนินการในเรื่องของการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมที่จะเดินควบคู่ไปกับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งสี่เขตนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ ในโอกาสนี้นะครับผมต้อง เอ่อแสดงความปลาบปลื้มจริงๆว่า เราทำงานในภาคการศึกษานะครับด้วยกันมาโดยตลอดสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัดเพชรบูรณ์ในทุกเขตนะครับโดยเฉพาะเขตสามในวันนี้นะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นก็ได้ให้ความสำคัญนะครับพยายามที่จะต่อยอดนะครับ แล้วก็เติม แต่งส่วนที่ขาดนะครับให้กับสถานศึกษาเพื่อที่จะ มีความรุดหน้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรต่างๆฉะนั้นโครงการวันนี้ที่เราได้มีโอกาสร่วมกันทำนะครับถือว่าเป็นโครงการเชิงรุกนะครับที่เราไม่แช่อยู่กับ ความ ความเฉื่อยฮะกับไปตามธรรมชาติที่เขาไปกัน ฉะนั้นวันนี้ผมถือว่าเป็นโครงการที่นำเสนอจากทางเขตพื้นที่การศึกษาเขตที่สามนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น ได้รับ การประสานนะครับ แล้วก็คิดว่า เราสามารถที่จะใช้งบประมาณในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในการที่จะสนับสนุนให้เกิดโครงการในเชิงรุกนะครับ สนับสนุน เอ อี ซี ในอนาคตได้ ฉะนั้นเมื่อกี้ถ้าเราฟังนะครับ เราใช้งบประมาณ สี่แสน บาทนะครับสำหรับสองค่ายกับสี่ประเทศนะครับ แต่เมื่อกี้พวกเราฟังชัดที่สุดเลยนะครับ ก็คือภาคภาษาลาวนะครับ เพราะเราเข้าใจทุกคำนะครับ เราเข้าใจทุกคำนะครับ บอกร้อยล้านกลีบเลยนะครับ นะฮะทุกคนตกใจนะครับ ร้อยหนึ่งก็เท่ากับสี่บาทนะครับ ร้อยล้านกีบก็สี่แสนนะครับ ก็ถือว่า ลาวเขมรพม่านั้นเป็นประเทศที่มีพื้นที่นะครับ ชายแดนนั้นติดต่อกับเราทั้งสามประเทศนะครับ แล้วก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ ฉะนั้น เด็กนักเรียนนะครับที่มาจากลาวนะครับ ฟังไทยรู้เรื่อง แน่นอน ไทยฟังลาวรู้เรื่องแน่นอนนะครับ เด็กที่มาจากประเทศเขมร นะครับ ก็เป็นเขมรที่อยู่ ติดชายแดนกับเรา ฉะนั้น เด็กนักเรียนเขมร ที่ผมได้รับทราบข้อมูลก็จะพูดได้ทั้งสองภาษาคือภาษาไทยและภาษาเขมร นะครับ แล้วก็ จากพม่านะครับ พม่าก็จะเป็น ภาษาพม่าและก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งพม่านั้นเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษ ฉะนั้นพื้นฐานภาษาอังกฤษของเขานั้นก็เป็นภาษาควบคู่นะครับ กันมากับที่เขาใช้อยู่ตลอด ฉะนั้นเนี่ย เด็กจากประเทศพม่าจะได้ภาษาอังกฤษ เป็นหลักกว่าประเทศอื่นนะครับ ฉะนั้นเป็นโอกาสดีของน้องๆหนูๆนะครับ ของ ประเทศไทยเรานะครับ ที่มีโอกาสที่จะได้เข้าค่ายร่วมกับ นักเรียนจากประเทศเพื่อนบ้านที่สามารถที่จะสื่อสารกันได้โดยส่วนใหญ่นะครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับ นักเรียนทุกท่านจาก ทั้งสี่ประเทศ นะครับ ใช้เวลานะครับในการที่จะอยู่ในค่ายร่วมกันนะครับ เพื่อศึกษานะครับ แนวทางแล้วก็เชื่อมโยงผูกมิตรผูกสัมพันธ์นะครับ พยายามที่จะ รู้จักกันไว้แล้วก็ยังจะติดต่อกันในอนาคตต่อไปนะครับ จากวันนี้แล้วก็ไปสู่อนาคต ซึ่งวันนี้เนี่ยโลกของเทคโนโลยีค่อนข้างทันสมัยนะครับ ผมเชื่อว่า น้องๆหนูๆทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนนะครับ จะใช้โอกาส ดีๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ประสบการณ์ ในวัย วัยเด็กของเราเนี่ยนะครับ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า โครงการนี้จะ เป็นโครงการที่ สามารถจะนำไปต่อยอดนะครับให้เกิด ประโยชน์สูงสุดได้ ซึ่งโครงการนี้ถ้าเราประสบความสำเร็จนะครับ เราก็อาจจะมีโครงการต่อไปนะครับ ก็อยากฝากท่านผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาตลอดจนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่าน นะครับ แล้วก็ นำเรียนท่านตัวแทนนะครับ จาก ประเทศพม่าลาวและก็เขมรด้วยครับว่า ท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นให้ความสำคัญเรื่องการศึกษา แล้วก็พร้อมที่จะมีโครงการต่อไปในอนาคต ซึ่งถ้าเราประสบความสำเร็จ ในโครงการนี้นะ เราก็คิดว่าเราอาจจะต้องต่อยอดแล้วก็ จัดได้ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้เป็นโครงการแรก แล้วก็เป็นโครงการที่เรา นำร่องนะครับ ผมก็คิดว่าถ้ามีอะไรที่ ยังไม่สมบูรณ์มากนักนะครับ เราก็พยายามที่จะหาแนวทางที่จะแก้ไขเพื่อที่จะทำในโครงการต่อๆไป นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาการประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตที่สาม ที่สนับสนุนบุคลากรทางการประสานงานรับส่งนักเรียน ต่างชาติทั้งสามประเทศ ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนของกัมพูชา ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนของลาว และขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนของพม่า ที่ให้การสนับสนุนส่งครูและนักเรียนเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้ ขอขอบคุณเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ที่ให้การสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ และเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่สนับสนุน การจัดกิจกรรม และคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่ได้เสียสละเวลามาร่วมประชุมและอบรม ขอให้การประชุมอบรมในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมโครงการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน ระดับประถมศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ายนักเรียนสี่ภาษาอาเซียน ณ บัดนี้ครับ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพัน